เอางี้นะคุณแม่ เพลงเนี้ยให้คุณแม่ท่อนสั้น ๆ ได้ไหม เพราะว่า backing track ไม่มี แต่ร้องสดให้คุณแม่ฟังได้ไหม กุหลาบไง อ่ะคุณแม่มาทางนี้ นี่เนี่ยเราตัดคนในงานทิ้งไปเลย แล้วเหมือนเราอยู่กันสองคนเลยคุณแม่ นี่เพื่อคุณแม่คนเดียวเลย โอเค กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพก้มมาทันบอกคุ้มคอ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ เหตุจังใดก็บอกเคย
สมหวัง
บอกเจ้าของ
พอหัวใจมักสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จงจือ
ขอเสียงให้คุณแม่ด้วยครับผม อย่าไปร้องดีกว่าศิลปินสิคุณแม่ ไปร้องดีกว่าศิลปินแล้วจะเอาหน้าไว้ทางไหนกันล่ะเออ ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ enjoy มากเลย